จ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ พาคุณนายนี่มันคุณนายพามาเนาะวันนี้เนาะมาเลี้ยง
เอา คุณนายใดล่ะ
อัน นี้เขาเอิ้นอีหยังนี่
ยำกุ้งสุกจ้า
ยำกุ้งสุก อันนี้
ยำไข่หมึก
ยำไข่หมึก
ยำแซลมอน
ยำแซลมอน
เหมือนกัน
เหมือนกัน อันนี้สั่งมาลองเบิ่งก็ซื้อ20 บาททุกจานค่ะ โอ้ยตามได้บ่อยมากเลยนี่บ้าบ่อยซ้อยที ตามเจ้ามาได้อนี่เด้อ
เอาเรามาเท่านึงเลยบ่
จ้า
บ้าบ่อยซ้อยทีเดี๋ยวค่อยตามไปจะไปกินไซมันเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย20
อ๋อ
บาทเบิ่งเนี่ย แซ่บคัก
อ่ะกิน
เดี๋ยวสั่งต่อค่ะ เอาตอนนี้ลุย
อ่ะซิมเบิ่งดูมันแซ่บคือเพิ่นว่าบ่ว่าติว่าบ่ขี้ตัวบ่ว่าติ
เออซีมซีม ห้ามบ้าบ่อยตัวเฮาซีมซีม
เอาเดี๋ยวซิมแซลมอนเบิ่งกัน
น้ำยำนี่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะนี่เด้อ
ซีมยายขอซีมหน่อยเด้อโอ้
อืม
มาหลายเทียก็บ่ได้กินเด้อนี่เจ้าของ
เป็นจั่งใดจ๊ะ
อื้อหือ
บ้านเพิ่น
บ่บ่ขี้ตัวบ่
สุดยอดสุดยอด
โอ้สุดยอด
ต้องมีอีกหลายรอบ ต้องมีอีกหลายรอบ
ไปลง TikTok
เอาซิมแซลมอนไป
ยิ้มดอก
อืม
ฉันคือว่ากล้ากินนั่นเตี่ย
แซ่บ อืม
โอเคบ่
มันดองเนาะว่ามันดิบเดี๋ยว
สดจ้า
สดบ่
จ้า
งั้นก็กินวะ
กินลองเบิ่ง
ตัวบ่ได้ดอกคน
เดี๋ยวไปให้คนตัวได้
เทื่อนึงใหญ่คนก็ตัวอะเด้อ
เอาพริกใส่หลายๆกันนะ
กินแล้วติดใจเด้จ้า อืม
สองนิ้วอันนี้ อันนี้เดี๋ยวนะอีหยังเนี่ย
ยำไข่หมึกจ้า
คือกันมาลูก
แม่นจ้าไข่ปลาหมึกมันๆแซ่บๆเลยค่ะ
เอาเนื้อ ซีบหมดทุกอันอยู่ในร้านเนี่ย
เป็นจั่งใดเป็นแต่มากินอีกบ่
แซ่บทุกอย่างค่ะ20 บาทแซ่บทุกอย่าง ร้านนี้ใส่ละริมหนองเนาะ
จ้า
ริมหนองนาคุก
ริมหนองบ้านโคก
บ้านโคกบ้านโคกจ้า
จ้าริมหนองนาคุกบ้านโคก
ริมหนองบ้านโคกพัฒน
ตำบลโพธิ์งามเฮานี่ล่ะ
ผู้หาเด้อจ้าเด้
า
จ้า
อ20 บาททุกอย่างค่ะ คันเถาๆคือเฮากินสองจานก็บ่หมด
บ่มีแขวหยัง
คันคนหนุ่มนี่สี่หาจานเขาก็สิอิ่มอยู่เถาๆคือเฮาสองจานก็บ่หมด
เห็นแต่เราลงมือนึงหวะ
โอเคแซ่บเนาะการันตีว่าแซ่บนะจ๊ะเนาะ
แซ่บ
จ้า
แซ่บเสียย่ายเสียบักกะแรงดำรถ